นอโม พุทอทายอสิทอทมอ อาอิอีอึอืออุอู ฤรือลึลือเอ แอ ไอ ไอโอเอาอัมอะ
สวัสดีครับ พบกับ เดอะขลัง Channel สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมีพระปิดตามาให้ท่านได้ดูได้ชมกันนะครับสำหรับพระปิดตาในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นพระปิดตาของท่านยาคูคำดี แห่งวัดธาตุหลวงสปป.ลาวครับ เป็นพระปิดตาที่ทางประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยกำลังเป็นที่นิยมมากนะครับ สื่อสำหรับประวัติของท่านยาคูคำดีเนี่ยผมก็อยากให้ท่านลองไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับผมจะไม่ได้มาอธิบายในคลิปนี้หรอกครับแต่ว่าจะนำพระปิดตามามาให้ท่านเนี่ยได้ดูได้ชมกันเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักพระปิดตาของท่านยาคูคำดีเนี่ย ก็ ลองเข้ามาดูนะครับเผื่อใครจะมีแล้วก็ ลองเก็บสะสมเอาไว้ ได้นะครับเพราะช่วงนี้เนี่ย ทางเออประเทศลาวเนี่ยเขากำลังนิยมเสาะแสวงหากันอย่างมากนะครับและราคาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแพงขึ้นเรื่อยๆ ส่วนทางประเทศไทยเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเป็นที่นิยมสักเท่าไหร่ครับ ก็ยังพอหาได้ครับของยังพอหาได้นะครับก็อาจจะมาอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับเพราะว่าท่านเนี่ยจะเริ่มสร้างพระปิดตาในช่วงของปี สองสี่แปดสี่ หรือว่า สองสี่แปดห้า ประมาณนั้นนะครับในยุคของสงครามอินโดจีน ท่านก็จะสร้างวัตถุมงคลให้ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนำไปติดตัวบูชานะครับส่วนวัตถุมงคลของท่านเนี่ย จะมีรูปร่างลักษณะอย่างใดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ได้ดูได้ชมกันนะครับ นี่ก็จะเป็นเออ นี่ก็จะเป็น พระปิดตาของท่านยาคูคำดีครับ รูปร่างลักษณะก็จะ สวยงามนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น มีสังกติมี อะไรพาด อยู่ชัดเจนแล้วก็จะมี รอยตะไบครับ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่มีประสบการณ์ทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันนะครับ เออชาวลาวเนี่ยนิยมกันมากครับ ในช่วงสงครามเนี่ย ท่านก็จะสร้าง แจกลูกศิษย์ลูกหาลูกหลานของท่านนะครับ เนี่ยครับก็ตรงก้นเนี่ยก็จะอุดด้วย มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่า อาจจะเป็นผงศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านได้ทำการลบเอาไว้นะครับแล้วก็จะนำอุดที่ก้นพระ แล้วก็อุดด้วยทองแดงอีกครั้งครับ ว่ากันว่าบางครั้งเนี่ยก็จะ เป็นตะกรุดนะครับอุดด้วยตะกรุดแต่องค์นี้ก็ผมก็ไม่ทราบว่าอุดด้วยอะไรเขย่าแล้วไม่ดังนะครับ เป็นทองแดงมีรูเล็กๆเองครับแล้วก็อุดด้วยทองแดงอีกทีหนึ่ง เออสำหรับพระปิดตาของท่านเนี่ยมวลสารหลักๆเลยเนี่ยก็จะสร้างด้วย ปอกลูกปืนใหญ่นะครับ ปอกลูกปืนใหญ่เนี่ยที่ยิงแล้วด้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ปืนใหญ่ที่ยิงแล้วด้านเนี่ย ก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยที่เป็น นายทหารใหญ่ๆเนี่ยก็จะนำมาถวายท่านนะครับแล้วก็จะต้องมั่นใจนะครับว่าเป็นลูกปืนใหญ่เนี่ยที่ยิงแล้วด้านจริงๆท่านก็จะนำมาหล่อหลอมแล้วก็ผสม มวลสาร โลหะต่างๆเนี่ยออกมา สร้างเป็น พระปิดตาครับก็สวยนะครับเนื้อหาสาระนี่ค่อนข้างสวยมาก นะครับ จะเป็นเอกลักษณ์นะครับดูแล้วเป็นเอกลักษณ์เห็นปุ๊บก็จะรู้เลยนะครับว่าของท่านยาคูคำดีแน่นอน นะครับก็จะเป็น ปิดตาหลังค่อมเรียกง่ายๆว่าปิดตาหลังค่อมเหมือนกันนะผมเรียกของผมเองนะครับ <laughs> จะผิดจะถูกอะไรก็ขออภัยด้วยครับ สำหรับ อีกพิมพ์หนึ่งก็คือเป็นพิมพ์ ปิดตามหาอุดนะครับ เนี่ยครับจะเป็น พระปิดตา จะมีทั้งหมด หกกรนะครับปิดตาปิดหู แล้วก็ปิดทวาร หรือว่าปิดก้นเนี่ยแหละครับ นะครับ ก็แต่ดูไปดูมาก็ เหมือนมีแปดกรนะครับเพราะข้างหน้านี่เห็นไหมเห็นไหมครับที่จะลงมาตรงตรง สะดือนี่อีกสองกรก็เท่ากับ มีแปดกรนะครับ ครับด้านหน้ามีหกกร ด้านหลังก็ ปิดก้นสองกร เป็นแปดกรครับ ตรงก้นนี่ก็จะอุดด้วย มวลสารศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะครับแล้วก็อุดด้วยทองแดงอีกทีหนึ่ง สำหรับองค์นี้ก็อุดแล้วไม่ได้ตะไบนะครับ ส่วนพิมพ์นี้อุดแล้ว นี่ครับองค์นี้อุดแล้วก็จะจะตะไบเรียบเลยครับ องค์นี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับเป็นพระปิดตา หลังค่อมเนี่ยเออผมว่าผมเรียกว่าเป็นพระปิดตาหลังค่อมแล้วกันนะครับ นะครับก็ภาพอาจจะยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ อ่าแล้วครับชัดแล้วครับเนี่ยครับ แล้วก็จะมีเป็นพิมพ์ พิมพ์นี้ก็จะ ไม่ได้อุดนะครับ อายุการสร้างเนี่ยก็ หลายสิบปีนะครับเพราะว่าท่านจะเริ่มสร้างตั้งแต่ปีสองสี่แปดสี่ สองสี่แปดห้าแล้วอาจจะสร้างมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าลักษณะพิมพ์เนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับ องค์นี้ไม่ได้อุด ไม่ได้อุดที่ก้นครับ นะครับ การสร้างของท่านเนี่ย ก็น่าจะเป็น ตอนนั้นก็จะมีศึกสงครามอะไรประมาณนี้แหละครับท่านก็จะสร้างให้ เหล่าทหารนะครับแจกทหาร เอาไว้ใช้ป้องกันตัว องค์นี้ก็จะอุด ทองแดงที่ก้นครับ ไว้ใช้ป้องกันตัวนะครับแล้วก็จะมีประสบการณ์มาก เลยทีเดียวเชียว ผมเนี่ยก็จะเก็บไว้ได้ประมาณ สี่องค์นะครับแต่ว่าแต่ละองค์แต่ละพิมพ์เนี่ยก็จะ ไม่เหมือนกันนะครับ คนละพิมพ์กันเลย นะครับ แสดงว่าการสร้างเนี่ยสร้างมา หลายครั้งนะครับ สร้างหลายครั้งครับ องค์ใหญ่นี่เนื้อ จะออก เงาแล้วก็มันนะครับ อาจจะมีส่วนผสม ที่แปลกกว่าองค์อื่นครับ ท่านจะสร้าง พระปิดตาเนี่ยองค์ไม่ใหญ่นะครับ อาจจะเป็นเพราะมวลสารที่ นำมาสร้างโลหะเนี่ยค่อนข้างหายากก็คือ ปอกลูกปืนนะครับ ปอกลูกปืนใหญ่นะครับที่ยิงแล้วไม่ออกก็คือยิงแล้วด้านนี่แหละ ก็ต้องมั่นใจว่า เป็นปลอกลูกปืนใหญ่ที่ยิงแล้วด้านจริงๆเพราะว่าปลอกลูกปืนใหญ่เนี่ยเออชาวบ้านชาวเมืองก็ไม่สามารถที่จะ นำ มาใช้ได้เองนะครับนอกจากว่าทางส่วนของทหารเท่านั้น แล้วการที่จะ นำมาถวายหลวงปู่เนี่ยก็ต้องมั่นใจด้วยนะครับว่าเป็นปลอกลูกปืนที่ยิงแล้วด้านจริงๆเพราะว่าพอยิงเสร็จเนี่ยหัวลูกปืนหรือว่าดินปืนอะไรข้างในก็ยังอยู่นะครับ ก็คงจะต้องถอดหัวลูกปืนออกแล้วก็นำปลอกมาถวาย หลวงปู่ท่านเนี่ยอย่างเดียวเท่านั้นนะครับถึงจะนำมาหล่อได้ วัตถุมงคลของท่านเนี่ย มีประสบการณ์มากครับ นะครับเนื้อหา สาระต่างๆเนี่ยก็จะ แตกต่างกันไปอาจจะเป็นคนละ ยุคคนละสมัยหรือว่าการสร้างเนี่ย อาจจะสร้างไม่ได้ครั้งเดียวนะครับสร้างหลายๆครั้ง เพราะว่าเออมวลสารเนี่ย ก็คงจะไม่ได้มีบ่อยครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ ปั้นมือครับ ไม่มีตะเข็บนะครับองค์นี้ไม่มีตะเข็บ ผมลองส่องดูแล้วดูหาดูยังไงก็ไม่มีตะเข็บ แต่ว่าจะมี รอยตะไบเนี่ยที่ ตกแต่ง ความเรียบร้อยขององค์พระครับ เนื้อสวยครับเนื้อจัดมาก นะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะครับ นะครับดูข้างๆครับชมข้างๆ นะครับก็จะออกเป็น หลังค่อมๆพอเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยนะครับว่า เป็นพระปิดตาของท่านยาคูคำดีแน่นอน นะครับ เก็บไว้ครับใครที่มีเก็บไว้ก่อนนะครับตอนนี้อย่าเพิ่งนำมา จำหน่ายเลยนะครับเพราะอนาคตเนี่ยผมบอกได้เลยว่า มีราคาแพงแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้ก็คนก็เริ่มจะรู้จักแล้วก็เริ่มเสาะแสวงหากันแล้วครับ เรื่องประสบการณ์นี่ถือว่าสุดยอดนะครับประสบการณ์สุดยอดจริงๆส่วนประวัติของท่านเนี่ย ของท่านยาคูคำดีเนี่ยก็ให้ท่านไปลอง เสาะแสวงหาแล้วก็ ศึกษากันดูนะครับ พอตอนนี้ผมก็จะมีเก็บอยู่ ตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับแค่สี่องค์ครับที่เก็บเอาไว้ เริ่มหายากแล้วครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินตลาดพระนะครับแล้วก็ เดินหา ของที่เป็นที่เราชอบเนี่ยแหละครับเอาพูดง่ายๆของที่เราชอบเนี่ยผมก็สะสมเอาไว้ค่อนข้างเยอะนะครับพระปิดตา ชอบครับพอเห็นปุ๊บเออรู้สึกว่า มันจะมีความชอบส่วนตัว เราก็เลยเก็บเอาไว้ก็เยอะพอสมควรนะครับสำหรับพระปิดตาเนี่ย มันก็ เป็นความชอบนะครับ เรื่องของความเก๊ความแท้เนี่ยผมจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะครับผมจะสนใจเรื่องของเออศิลปะของพระมากกว่าว่าการหล่อแต่ละ องค์แต่ละแบบเนี่ย ผมเนี่ยจะนำมาดูโลหะที่ หล่อหลอมเข้ามารวมด้วยกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีความสุขนะครับแล้วก็เพลิดเพลินนะครับ ใครไม่เชื่อก็ลองลองดูครับอย่างองค์นี้เนี่ย เนี่ยครับก็จะดู เก่าๆออกสนิมเขียวแล้วนะครับ แล้วเนื้อเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของเนื้อโลหะเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับ พระเก่าพระใหม่แล้วก็ พอแยกออกแล้วครับ สำหรับเรื่องของ การหล่อเนี่ย หล่อโบราณ หล่อฉีด ก็จะศึกษากันนะครับต้องศึกษากันนะครับ เนี่ยองค์เล็กเนี่ยก็จะมีตะเข็บข้าง ทั้งสามองค์เลยครับ นะครับพิมพ์เล็กมีตะเข็บข้างหมด สามองค์สามแบบ แต่ละแบบไม่เหมือนกัน ผมก็คงไม่ได้มาชี้แนะว่าเออเป็นของเก๊ของแท้อะไรแล้วครับ ผมก็นำมาให้ท่านได้ดูได้ชมกัน เผื่อใครเจอก็ได้ได้จะได้เก็บสะสมเอาไว้ครับ นี่ครับเนื้อเก่าครับเนื้อเก่าถึงยุค ท่านก็คงไม่ได้สร้างครั้งเดียวแล้วครับแต่ว่าดูลักษณะก็คือเป็นฝีมือช่างคนเดียวกันครับ เบอร์ตะไบเนี่ยผมลองมาเทียบดูแล้วนะครับ ก็จะเป็นเบอร์เดียวกันเลยที่ใช้ตะไบก้นพระเนี่ยแหละครับ เป็นตะไบเบอร์เดียวกันก็ ดูแล้วก็ น่าจะเป็นช่างคนเดียวกันนะครับ แล้วฝีมือการปั้นเนี่ยก็จะ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ ดูแล้วเป็นเอกลักษณ์เลย นะครับเห็นเบอร์เห็นรอยตะไบเป็นเส้นๆนะครับ นะครับ ก็จะเป็น ตะไบเบอร์เดียวกัน ทั้ง องค์เล็กองค์ใหญ่ก็จะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ คนละพิมพ์กันนะครับ ปิดตามหาอุดกับ ปิดตา มหาราบครับ ก้นก็จะอุด อุดเหมือนกันเลยนะครับแสดงว่าช่างเนี่ยเป็นช่างฝีมือเดียวกันเลย นะครับรอยอุดเหมือนกันเลย เนื้อหาก็ใกล้เคียงกันมาก ส่วนผสมของโลหะเนี่ยผมว่า เป็นช่างคนเดียวกันแน่นอนเลยครับ ส่วนองค์องค์ใหญ่เนี่ยก็จะเป็น เนื้อโลหะที่แตกต่างกว่าองค์อื่นนะครับเพราะว่าจะมีความเงาแล้วก็มัน คน ทางนู้นเนี่ยทางประเทศลาวเนี่ย เขาก็จะนิยมนะครับเอาน้ำมะขามเปียกเนี่ยมาขัด องค์พระครับ พอขัดออกมาเนี่ย ท่านว่าเนี่ยจะเงาแล้วก็สดใสเหมือนกับทองคำเลยนะครับ ผมดูแล้วก็น่าจะจริงนะครับ นะครับ องค์เล็กเนี่ย ท่านดูนะครับ ความเงาความมันเนี่ยจะไม่เหมือนองค์ใหญ่ องค์ใหญ่นี่จะมีความเงาแล้วก็ความมันมากกว่าครับ ถ้าลองได้ขัดด้วยน้ำมะขามเปียกเนี่ยโอ้โห ผมรับรองเลยครับว่าแวบเลยแล้วก็ ออกมาเนี่ยเงาคล้ายกระจกเลยครับขนาดนี้ ไม่ได้ขัดนะครับก็ยังดูแล้ว เงาแล้วก็มันมากแต่ว่า เนื้อแห้งครับ เนื้อตามซอกลึกๆเนี่ยก็จะแห้ง แล้วก็ เริ่มขึ้นสนิมเขียวแล้วครับเนี่ย ตามซอกแขนตามอะไรเนี่ย แต่ว่าในส่วนที่โดนสัมผัสเนี่ย โดนมือสัมผัสเนี่ยก็จะเงามากครับ ถ้าลองขัดด้วยน้ำมะขามเปียกแบบ เจอชาวลาวแล้วเนี่ย ผมว่าเงาแวบเลยครับ แล้วก็เนื้อก็จะเหมือนกับทองคำสดใสเปล่งปลั่งเลยครับ สวยครับใครที่เจอ ตามสนามพระหรือว่าตามแผงพระที่เขาวางขายเนี่ย ก็รีบตะครุบเลยนะครับรีบตะครุบมาเก็บสะสมไว้ อนาคตเนี่ยผมบอกได้เลยว่าแพงแน่นอน เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อย หากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ